ครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาเฉลยแบบฝึกหัด 4.3 นะครับหน้า 12 ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่ 2 เรื่องบัญญัติไตรยางค์นะครับ แบบฝึกหัด 4.3 นะครับแบบฝึกหัดที่ 4.3 หน้า 12 ข้อที่ 1 กิฟรินน้ำส้ม 4 ขวดใส่แก้วแก้วละเท่าๆกันได้ 8 แก้วถ้ากิฟมีน้ำส้ม 10 ขวดจะรินได้กี่แก้ว วิธีทำน้ำส้ม 4 ขวด รินใส่แก้วแก้วละเท่าๆกันได้ 8 แก้ว น้ำส้ม 1 ขวด รินใส่แก้วแก้วละเท่าๆกันก็จะได้เศษ8ส่วน4นะครับ4 ขวดรินได้ 8 แก้ว 1 ขวดนะครับก็จะได้ว่าเอา 8 มาหาร 4นะครับก็จะเป็นเศษ8ส่วน 4 แก้ว น้ำส้ม 10 ขวด ถ้ารินใส่แก้วแก้วแล้วเท่าๆกันก็จะเท่ากับ 10 คูณเศษ8ส่วน4นะครับซึ่งก็สามารถตัดทอนกันได้คือ 4 1 เป็น 4 4 2 เป็น 8นะครับก็จะเหลือ2คูณ10เท่ากับ20 แก้ว ดังนั้นถ้ากิฟมีน้ำส้ม 10 ขวดจะรินใส่แก้วได้20 แก้วนะครับ4 ขวดได้8 แก้วก็คือเป็น 2 เท่า 10 ขวดก็ได้20 แก้วก็เป็น 2 เท่า ข้อที่ 1 ตอบ 20 แก้ว ข้อ 2 น้ำยาซักผ้า 6 ถุงใช้ซักผ้าครั้งละเท่าๆกันได้ 90 ครั้งถ้าอันมีน้ำยาซักผ้า 10 ถุง จะใช้ซักผ้าได้กี่ครั้ง วิธีทำน้ำยาซักผ้า 6 ถุงใช้ครั้งละเท่าๆกันได้ 90 ครั้ง น้ำยาซักผ้า 1 ถุงก็จะใช้ซักผ้าครั้งละเท่ากันก็จะได้ 90 ส่วน 6นะครับก็คือเอาตัวขวามือมาหารด้วยตัวซ้ายมือนั่นเอง ซึ่งน้ำยาซักผ้า 10 ถุง ใช้ซักผ้าครั้งละเท่าๆกันก็จะได้ว่า 10 ไปคูณกับเศษ 90 ส่วน 6นะครับก็จะเป็น 10 คูณ 90 ส่วน 6 ซึ่งก็สามารถที่จะตัดทอนกันได้คือ 6 1 เป็น 6 6 คูณ 15นะครับ15 6 เป็น 90 เพราะนั้นก็จะเหลือ 15 คูณกับ 10 ก็จะเท่ากับ 150 ครั้ง ดังนั้นถ้าอันมีน้ำยาซักผ้า 10 ถุง จะใช้ซักผ้าได้ 150 ครั้งนะครับ6 ถุงได้ 90 ครั้ง 10 ถุงก็จะได้ 150 ครั้งข้อที่2นะครับตอบ 150 ครั้ง 3. กฎชพรมีกุหลาบ 100 ดอกนำมาจัดเป็นห่อห่อละเท่าๆกันได้ 4 ห่อถ้ากฎชพรมีกุหลาบ 2,500 ดอกจะจัดได้ทั้งหมดกี่ห่อ วิธีทำกุหลาบ100ดอกจัดเป็นห่อห่อละเท่าๆกันได้4ห่อ ถ้ากุหลาบ1ดอกจัดเป็นห่อ ห่อละเท่าๆกันก็จะได้เศษ4ส่วน100กุหลาบ 2,500 ดอกจัดเป็นห่อห่อละเท่าๆกันนะครับก็จะเท่ากับ 2,500 คูณเศษ4ส่วน100นะครับ100ดอกได้4ห่อ 2,500 ก็จะได้ว่า 2,500 คูณ4ส่วนด้วย100นะครับ100ได้4ห่อ 2,500 ก็จะได้ว่า 2,500 คูณ4ส่วนด้วย100นะครับหรือจำง่ายๆก็คือข้างล่าง คูณขวามือหารด้วยซ้ายมือ นะครับซึ่งสามารถตัดทอนกันได้ก็คือ100ตัดกับ 2,500 นะครับ0ตัด0 0ตัด0ก็จะเหลือ25คูณ4มีค่าเท่ากับ100ห่อ ดังนั้นถ้ากฎชพรมีกุหลาบ 2,500 ดอก จะจัดได้100ห่อข้อ3ตอบ100ห่อ ข้อ4การสอบคัดเลือกครั้งหนึ่งคะแนนเต็ม400คะแนนหยกสอบได้360คะแนนถ้าคิดคะแนนเต็ม100คะแนน หยกจะได้กี่คะแนน400ได้360ถ้าคิดเป็น100จะได้เท่าไหร่ วิธีทำคะแนนเต็ม400คะแนนหยกสอบได้360คะแนน เปรียบเทียบกับคะแนนเต็ม1คะแนน หยกจะได้360ส่วน400คะแนน ถ้าคะแนนเต็ม100คะแนนหยกจะได้นะครับก็คือ100คูณ360ส่วน400 100คูณ360หาร400นะครับสามารถตัดทอนกันได้คือ0ตัด0 0ตัด0นะครับเหลือ360หาร4นะครับ4 9 36 4 0ได้0นะครับเพราะนั้น100คูณ360ส่วน400ก็จะเท่ากับ90คะแนน ข้อ5ข้าวสาร75กิโลกรัมแตนนำมาบรรจุถุงถุงละ เท่าเท่ากันได้60ถุง ถ้าแตนมีข้าวสาร50กิโลกรัมจะบรรจุได้กี่ถุง วิธีทำข้าวสาร75กิโลกรัมบรรจุถุงถุงละเท่าเท่ากันได้6ถุง ข้าวสาร1กิโลกรัม บรรจุถุงถุงละเท่าเท่ากันก็จะได้ว่า6ส่วน75ถุง ข้าวสาร50กิโลกรัมบรรจุถุงถุงละเท่าเท่ากันก็จะได้50คูณ6ส่วน75นะครับซึ่งก็สามารถที่จะตัดทอนกันได้25 2เป็น50นะครับตัวนี้เหลือ2 25 3เป็น75ตัวนี้เหลือ3นะครับ3 1เป็น3 3 2เป็น6นะครับเพราะนั้นข้างบนเหลือ2ตัวนี้ก็เป็น2 2คูณ2ก็เท่ากับ4ถุง ดังนั้นถ้าแตนมีข้าวสาร 50 กิโลกรัมจะบรรจุถุงได้ 4 ถุง ข้อ 5 ตอบ 4 ถุง ข้อ 6 สมพรทำขนมบ้าบิน 42 ถาด ใช้มะพร้าวอ่อน 3 กิโลกรัม ถ้าลูกค้าสั่งขนมบ้าบิน 112 ถาด ต้องใช้มะพร้าวอ่อนกี่กิโลกรัม ข้อ 6 ข้อสุดท้ายนะครับ วิธีทำบ้าบิน 42 กิโล42 ถาด ใช้มะพร้าวอ่อน 3 กิโลกรัม บ้าบิน 1 ถาดก็จะใช้มะพร้าวอ่อน3ส่วน 42 กิโลกรัม ขนมบ้าบิน 112 ถาด ใช้มะพร้าวอ่อนก็คือ 112 คูณเศษ3ส่วน 42 นะครับ ซึ่งก็จะได้ว่าตัดทอนกันก็คือ 3 1 เป็น 3 3คูณ 14 ได้ 42 นะครับ เพราะนั้นข้างล่างเหลือ 14 14 ไปคูณ 8 ได้ 112 นะครับ จึงเท่ากับ 8 กิโลกรัม ดังนั้นถ้าลูกค้าสั่งขนมบ้าบิน 112 ถาด ต้องใช้มะพร้าวอ่อน 8 กิโลกรัม ข้อที่ 6 ตอบ 8 กิโลกรัมนะครับ และก่อนจะจบคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ